งาม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่ก็เสียงไม่มีแล้วเป็นกระเทยแล้วค่ะตอนนี้ เสียงใหญ่นะคะ เราก็มากินข้าวนะคะ มีตำกุ้งนะคะตำกุ้ง อันนี้ ปู่ย่ากับอากินไปแล้วนะคะเรามากินทีหลัง แล้วของหวานก็มีมะละกอสุกนะคะมะฮุ่งสุก อันนี้ก็เป็นแจ่วปลาตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> แจ่วปลาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เนี่ยขาถ้วยไปอยู่ แม่แต่นี่ส้มตีน
ส้มตีนส้ม
มีส้มตีนด้วยนะคะ แต่ว่ายกให้ดูไม่ได้นี่ส้มตีนนะคะ แล้วก็ดอกแค ดอกแคป่าเมื่อวานนะคะ แคป่า นี่ กินข้าวนะคะ ก่อนจะ ออเดอร์นกก็ตอบไปแล้วบางส่วนนะคะ ก็ นี่ก็จะมากินข้าวนะคะ กินข้าว
เสร็จก็ลงมือทำงาน
เสร็จแล้วก็แพ็คของนะคะ ใครที่โอนเงินมาแล้วนกก็จะแพ็คให้เลยนะคะ ก็ส่งวันนี้นะคะ ส่งวันนี้แฟดพี่แฟดจะมารับประมาณบ่าย 2นะคะ บ่าย 2แฟดจะมารับเลยนะคะ ก็ ใครที่อยากได้เลขอะไรก็ทักมานะคะสำหรับออเดอร์เมื่อวานนี้เนาะก็รอเลขนะคะ รอเลขพัสดุมาวันนี้ ถ้าอยากได้นกก็จะแจ้งนะคะ เจ็บคอมาก
แบบว่า
ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆออเดอร์เลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนนะคะ ช่วยอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตอนนี้ก็เรากินข้าวแป๊บนึงค่ะ เติมพลังก่อน เดี๋ยวไม่นั้นคนก็ยัง เมื่อคืนก็ไม่ได้กิน
แล้ว
แต่กินกับเตอ นี่ก็มาหุ้งซุป
กินกันนี้ กินแล้วอันนี้ไปกินแล้วกินแล้วนะกำลังร้องหวาน
อ๋อ
ผู้เฒ่าร้องหวาน
สนใจสินค้าตัวไหนก็ทักมาที่ LINE แอดนกได้เลยนะคะ @slm2980w นะคะ @slm2980w นะคะ หรือจะเป็นเบอร์ 0930941950 นะคะ 0930941950 ค่ะ เสื้อแชมพูเซรั่มนะคะ กระเป๋าผ้าคลุมไหล่ชามาดิพีรูทีนแซดนะคะ ทักมาที่ LINE แอดนกได้เลยนะคะ อันนี้เสื้อมุกดาหารไม่ได้ขายนะคะ ยังไม่ได้เอามาขายนะ รอถ้ามีลายแปลกๆใหม่ๆที่ไม่เหมือนใครนกจะเอามาขายนะคะ <coughs> เดี๋ยวนกจะใส่อีกสีหนึ่งนะคะ วันนี้นะ รับรองว่าสีก็สวยนะคะ สีสวยทุกตัวเลยค่ะ ไม่แพ้สีไหนๆนะ
เขาลูก
คำแรกค่ะ
เรากินเยอะๆนะนกยูง ทำข้าวให้มันเยอะๆเด้อ
ข้างเขาให้มันใหญ่ๆเด้อ
น้อยเด้อของเขา
ของยายของยาสิ
แล้วก็
จะได้ตาเมื่ออื่นเราก็เสิร์ฟเป็นพรีเซนเตอร์เสิร์ฟหวานเลยข้าวเขาอู้เลย
มาซะ
เสื้อบางตา
เออได้ค่ะ
หน้าครีม
ชุดนอน
นั่นล่ะสุดนอนเรา FC เนาะ
ทั่ วประเทศเนาะ
ไม่มีอะไรหรอก
อะไรกันเก็บเงิน
เฮ้ยใจตัวกูทั่วแล้ววันสิ้นเลิก
อืม
ยาตั้งแต่เธอ
นก นก
เอาข้าม
อะไรกันเก็บเงิน
เอาข้าวเงินข้ามทอง
โอ้
เจ๊เพดานลิงที่เป็น
<laughs> ก็จะป้า
การจะเก็บเงินค่าเสียกับเก็บเอามาจ้าด้วยเลย
อ๋อ เอามาปูก็มาจ่ายเลยค่ะ เราอยากจ่ายอย่าฟ้าแล้วจังหวะค่ะ
จับสาย
นี่นะคะ
แหกหมานกัน
คำที่สามนะคะ
มันโซกมันลาบเป้าเอาก่อน
เออนะโอ้
แล้วตั้งเฮอตามล่างตั้งเฮอดอก ถ้ามันรวยรวยรวยสักน้อยก่อน
เมื่อวานมันก็ได้ทั้งสองตัวละครนี่เนาะของโอ๊กเนาะที่อาครับ
ตัวเดียวมั้ง
สองมีโคสองตัว
เหรอ
แล้วมันทราบของเขาอ่ะต้องกับของเขาอ่ะ
ไม่เกี่ยวของตาไม่เกี่ยวไป
เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะ
ภาพถูก
ตัวละ
เขาก็เห็นเขาอ่ะเขาเอามาเข้าไปแล้ว เขาเห็นเว้าไปซื้อ เขาเห็นเขาอ่ะเห็นซื้ออย่างเงี้ย
ก็เห็นว่าเฮา ก็เห็น
โอ้แสบปาก
พอมาส่องหน้าเป็น
เขาก็เห็นเขามันโทรทัศน์เขาเลยเนาะมันเขาอันนั้นเขาเลยเนาะ
อืม
มาค่ะกินข้าวนะคะกินข้าว เม็ดละแน่นอนโอ้เม็ดเหรียญเออแม่นเหรอ
นั่นแหละ
เม็ดเหรียญ
แล้วมาอย่างนี้อ่ะ เพราะการใช้ลูกกับฉันนั้นกว่าอยู่อยากคุ้มกัน น้ำเรียกมัน น้ำจะเหนื่อย
อ่ะก็แม่แม่เนาะ เรียกกระดูกขาอยู่นะ ก็มันผิวเนาะ
อร่อยนะคะ
โอ๊ย
ล็อตนี้หมด ล็อตนี้หมดนกจะไปเอาล็อตใหม่มานะคะเป็นแปลกใหม่แล้วก็ไม่รับรองว่าแปลกใหม่แน่นอนนะคะสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ เป็นสินค้าล็อตใหม่รอชมกันได้เลยนะคะเรามาอุดหนุนล็อตเก่านี้ให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราอุดหนุนให้ล็อตเก่าหมดก่อนนะคะหรือว่าให้มันบางกว่านี้หน่อยนะคะนกจะเอาล็อตใหม่มานะคะ
โอ๊ยอีแม่เจ็บ
ล็อตใหม่นี้จะเป็นสินค้าใหม่แบบใหม่นะคะอาจจะมีแบบเก่าอยู่ปะปลายนะคะ
โอ๊ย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 มันเป็น
อันนี้มะฮุ่งสุกเฮาได้เนาะ อันนี้มะละกอสุกปลูกเองนะคะ
อืม
อร่อย หวานดี
ใครว่าอย่างนี้
อันนี้เขาเรียกมะฮุ่งเตย
บีบเอเราเอามาเช้า
นี่เฮา
มาหุงครั้ง
เรื่องมาแต่งานปังเรา
บ่แม่นอันเหลืองสีชมพูมาหุงครั้ง
มะฮุ่งคัง
เขาเอิ้นมักหุ่งอะแต่มัน
ในสีชมพู
เนาะมักหุ่งแต่เนาะคนไทยเขาเอิ้นมักหุ่ง พันแต่ว่า แขกดำแขกแดงบ่แม่นเหรอยาย
อร่อย
ทำนองเนี่ย
แล้วภาษาบ้านเขาว่ามาหุงครั้งเขาละ
อร่อยมากๆ
เออ
สาบ้านค่อยเรียกมะฮุงคัง มะฮุงคัง
ในมันเป็นสีชมพู
ข้างในจะเป็นออกอมสีชมพูนะคะ
อมส้มสีชมพู
ข้ามือนะมันข้าว
ฮะ
ดูความมือจะน้อยหน่อยไหม
อยากเขาว่ากระส้มคนเขาว่ะ
คำเนี่ย ปู่บอกว่าให้กินคำข้าวใหญ่ๆว่าสัน
โป้มือกันนี้นะมือกับโป้มือ
แล้วดูคำข้าวนกนะ
กินเหล้าเนี่ยก็น้อยแต่มันจะโซ่เขาจะแม่
หน้าที่ยังอ้วนเห็นหน้าเนื้อยังว่าหน้าเนื้อ
โอ้มันค่อยอ้วนดอก
คนโตตั้มก็ซ้ำได้ไปอ้วนปัดหมงามเลยเจ้า
ส้มหุ่นเขาบอก
ส้มหุ่นนี่เลยหุ่นสูงหุ่นต่ำเนี่ย
ส้มหุ่นเขาบอก เขามันบ่งาม
แม่ละเจ้าแม่ละเจ้า
นี่นะคะปู่
เขามันอยากงาม
นอนปุ้นน่ะ หันมาพอดีเลยนะ
ดูกางเกงสิ
<laughs> กางเกงค่ะกางเกง
ให้ที่มือ
โต๊ะกับข้าวมีก็ไม่กินนะคะ
แต่นี่จะเอามาค่อยจะเอาไปซักด้วยกันขาวแล้วอยู่
แล้วหน้าปูเสียนะปูเสือปูสาดนะคะ
เอาขึ้นเลี้ยงเขาเข้าไปว่าป้าอย่างนี้ว่ามาสั่ง
แต่นะฮันดอก
บอกว่าแต่งงาน
อันนี้ฮันบอกว่าสั่งจับแพ้มากันลืมตัวค่อยมากัน
มันลืมมันที่เราชอบจับเอาไม้เลยตักเอาไป
บ่มีมันเป็นน้ำฝน เขาแต่ตะกี้คือกัน อีลี่บ่เป็นน้ำฝน
เป็นคุณก็จะเป็นมากคุณ ตอนที่เราจะกันยังอยู่
คมนิดคมอยู่นั่นนะ
เขาก็ได้ซื้อที่เขาก็ไปเอา
เอาคนไปได้ก็เขามาซื้อแล้ว
ที่เราซื้อมันมาซื้อ ต้องซื้อรู้สึกใจ
มันลืมเลยลง
เขาเจ้าลืมแต่ก็ลืมมา แต่เอาก็พ้อยมา โดนกับไผ่เอาของเรื่องอยู่ล้างมือกินกับบ่มือ ไผ่เอาก็รีบบ่เก็บนั่ง โซ่กระไผ่เอาก็เป็นมงอยู่มงแข้งมงขา
มันคงแม่เลย
บ่เคยจับบ่เคยสั่น บ่เคยพับเคยพลิก
อ่ะ
ยินนี่ดอกยังว่าใครได้พันมาแต่เสือบาทพันมาพับเอา
ย่าบ่นให้ปู่นะคะ บอกว่าตั้งแต่คบกันมาอยู่กันมานะคะกางเกงปู่เป็นข้อลอกแค่แร่อยู่นะคะให้ย่าเก็บนะคะ นี่ก็คำสุดท้ายแล้วนะคะ
นี่ไข่แดงขายจากคุณบ้านมาแก้ราคาไป
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน ที่ไลฟ์สดนะคะ วันนี้ 10 โมงนะคะ 10 โมงสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ติดตามใหม่นะคะ ก็ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ สนใจสินค้า add มาที่ไลน์แอดนกได้เลยนะคะ @slm2980W นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คนติดตามใหม่อยู่เหรอ